สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเตรียมทำขนมมันหวานญี่ปุ่นกันดีกว่าค่ะ มาเตรียมหอมใหญ่หนึ่งหัวนะคะ หั่นเป็นเต๋าแล้วก็มีแครอทข้าวโพดถั่วลันเตาในส่วนธัญพืชนี้เราจะใส่อะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะนำมาผัดให้สลบโรยเกลือลงไปหนึ่งหยิบมือแล้วก็พริกไทยป่นเล็กน้อยนะคะ ผัดจนสลบหรือว่าสุกดีแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟเลย ปิดไฟวางไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมในส่วนของมันหวานญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ดิฉันต้มนึ่งเอาไว้นะคะ เรานำมันมันหวานญี่ปุ่นนะคะนำไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ปอกเปลือก จากนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ นึ่งเสร็จแล้วเราก็นำมาบดแบบนี้ บดให้ละเอียดนะคะ ใช้ส้อมบี้ลงไปนะคะ บดให้ละเอียดเมื่อได้ความละเอียด ความละเอียดของ เอ่อ มันหวานเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเตรียมในส่วนของผักที่เราผัดเอาไว้นะคะ เรานำมาใส่ลงนะคะ เทใส่ลงไป เคยทำแล้วอร่อยก็จะลองทำอีกนะคะ พอดีมีมันหวานญี่ปุ่นอยู่นะคะเทใส่ลงไปในมันหวานอย่างนี้แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใช้มือปั้นก็ได้ค่ะ ใส่ถุงมือนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของผักชีฝรั่งหรือหรือออริกาโน่ก็ได้นะคะ ถ้าใครมีนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันทำเหมือนเราคลุกแป้งอะค่ะ แต่อันนี้เราใช้มันฝรั่ง มัน มันหวานญี่ปุ่นแทนแป้งนะคะ เราจะไม่ใช้แป้ง เดี๋ยวเราก็จะนำไปทอดอีกนะคะ เพื่อจะทำเป็นขนมนะคะ เราสามารถ เอ่อ เก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้ค่ะ ทำปั้นเป็นลูกๆแล้วก็เก็บเอาไว้ในตู้เย็น วันไหนเราอยากทานเราก็คือนำมาทอดได้นะคะ อันนี้เราทำสุกหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเก็บไว้ได้หลายวันนะคะ เกลือป่นอีกเล็กน้อยนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็ นำมาปั้นเป็นลูกๆนะคะ โดยที่ เราจะยัดไส้ชีสไว้ข้างในนะคะ ก่อนปั้นก็ใส่ถุงมือสักเล็กน้อยนะคะทุกคน จะได้ไม่ติดมือด้วยแล้วก็ความสะอาดด้วยนะคะ ใส่มอสซาเรลล่าชีสลงไปที่ตรงกลางนะคะ แบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็จะใช้อีก <coughs> อีกอันหนึ่งประกบนะคะ ให้เป็นก้อนแบนๆนะคะ เพื่อที่จะเราจะปิดชีสเอาไว้นะคะ เดี๋ยวก่อนเรานำมาทอดเราจะมาชุบไข่นะคะ ชุบไข่ทอด แล้วก็เกล็ดขนมปัง นะคะ วางไว้ก่อน ทานเล่นๆ ทานกับซอส หรือว่าจะทานกับ เอ่อ มายองเนสก็ได้นะคะ หรือว่าจะทานเปล่าๆก็อร่อยดีนะคะ เค็มๆมันๆนะคะ แล้วก็มันหวานก็จะมีรสชาติหวานอยู่ในตัวอยู่แล้ว เราไม่ต้องใส่ น้ำตาลเพิ่มนะคะ ใครจะเอาลูกเล็กลูกใหญ่ ตามสะดวกเลยนะคะ เอาไว้ทานกับกาแฟเช้าๆก็ได้ค่ะ หรือจะทานเล่น ยามว่างก็ได้นะคะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพอีก แบบหนึ่งนะคะทุกคน อยู่ว่างๆก็เลย หัดทำนะคะ มีวัตถุดิบอยู่แล้วก็ทำเลยค่ะ จะได้ เอ่อ เปลี่ยนรสชาติของอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดอันนี้พลางๆนะคะทุกคน เอ่อ นำกระทะมา นำกระทะมาวอร์มเอาไว้ก่อนนะคะ ใช้ไฟกลาง หรือใครจะไม่นวด เอ่อ ธัญพืชผสมกับ มันก็ได้นะคะ เอ่อ จะใช้เป็นไส้ตรงกลางก็ได้ แต่นี้ดิฉันใช้แค่ชีสตรงกลางนะคะ เพื่อเวลาเรากัดก็จะได้ จะได้กรุบ กรุบกรุบ ตรงเนื้อมันหวานนะคะ ถ้าใครมีมันฝรั่งจะใช้มันฝรั่งก็ได้นะคะ ใส่น้ำมันเมื่อกระทะร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราก็ นำที่เราปั้นไว้นะคะ มาชุบไข่ ใส่ลงไปเลย ชุบไข่นะคะ เตรียมไข่มาสองฟองนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ จากนั้นนำมาชุบกับเกล็ดขนมปังค่ะ อันนี้เลย ใครจะเอาลูกเล็กลูกใหญ่ขนาดไหนก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะ ชุบไปเรื่อยๆ หรือใครจะคลุกงาก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลย วันนี้จะทอดสักสามลูกก่อนนะคะ ส่วนที่เหลือก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ แรปเอาไว้นะคะ แล้วก็เช้าๆเรา อยากทานกับกาแฟเราก็มาทำทานได้นะคะ วันนี้ฝนตกแต่อากาศไม่เย็นเลยนะคะทุกคน กลับด้าน เราทอดให้แค่พอเหลืองก็พอนะ อันนี้รู้สึกว่ากำลังจะไหม้นะคะ เพราะว่าทุกอย่างที่เราทำไปเราปรุงสุกหมดแล้วนะคะ กรอบ แป๊บเดียวก็เหลืองแล้วค่ะ เร่งไฟไล่น้ำมันหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เอาขึ้นได้เลย วางให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะคะทุกคน นี่ค่ะเราจะได้เนื้อชีสข้างในด้วยนะคะ ทานกับซอสหรือว่าทานกับมายองเนสก็ได้นะคะ อร่อยทุกอย่าง รับรองเคยทำและติดใจ ก็เลยลองมาทำดูใหม่นะคะ ก็ใครสนใจก็ นำมาทำได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขนมยามว่างค่ะ มันหวานญี่ปุ่นสอดไส้ชีสนะคะ แล้วก็มีธัญพืชด้วยเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอไปทานขนมก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ